เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ก็ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินทางไปหาไอ้เจ้าโคลนนะครับ หรือว่าดินที่เราจะมาทำไอ้เตาเผาแร่นะครับ ก็คือตอนนี้คือผมต้องการดินใช่เมื่อวานที่แล้วผมกะว่าจะไปฟาร์มนอกรอบแต่ ไม่มีเวลาฟาร์มนะครับ เออ <laughs> ก็คือเออก็ช่างเถอะก็สรุปแล้วไม่มีเวลาฟาร์มนะเออไม่อยากพูดเยอะอะไรมากมายโอเค ก็ซึ่งตอนนี้คือผมมาเดินทางไปยังอีกเกาะใหม่นะครับก็มันมันมีเกาะรอบๆเออเกาะที่เราอยู่นะครับ ก็จะเป็น เกาะเล็กเกาะใหญ่อะไรไปนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ผมไม่อยากเดินทางไปเกาะเดิมอาจจะเจออะไรซ้ำๆหรือไม่อาจจะดินมันอาจจะไม่ เออยังไม่เกิดขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ก็คือผมเลยลองมาที่เกาะใหม่ๆดูนะครับเผื่อแบบมันจะมีอะไร ตื่นเต้นตื่นเต้นเพิ่มเติมนะฮะเอาละเกาะนี้น่าจะไม่มีอะไรนะแบบเป็นโดรนหรือหมูป่านะครับ แต่ผมสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมีพระจันทร์แล้วก็ดวงอาทิตย์ใช่ไหมฮะแล้วลูกสีฟ้าๆตรงนั้นมันคืออะไร ไอ้ตรงนั้นน่ะ เออคือผมสังเกตเห็นหลาย part แล้วแต่ ไม่ได้แบบเออตังหงิดใจหรือหรืออะไรผมนึกว่าเป็นมันไฟอะไรสักอย่างนะครับ ว่ามันเป็นอะไรกันแน่หรือนั่นไม่ใช่ดวงจันทร์ เอออันนี้เราก็ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้นะเพราะว่า เราไม่รู้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวมาค้นเกาะนี้ก่อนว่ามันมีอะไรให้เราเปล่าแล้วก็ผมเห็นเกาะเล็กๆตรงนู้นนะครับรู้สึกจะมีซากยานของเราด้วยนะครับ ผมว่ามันอาจจะมีเบาะแสอะไรเพราะว่ารู้สึกว่าเราจะได้เออชิ้นส่วนอะไรเล็กๆไม่รู้เหมือนกันนะครับที่ผมได้ตอน นู้นนะครับที่เกาะเราอะที่ เออที่อยู่บนยานนะครับเฮ้ยเจอไอ้เจ้างูฆ่าไปก่อนเลยเดี๋ยวเผลอเดินมาเจอ ตรงนี้น่าจะไม่มีดินนะผมว่า ชัวร์เลยอะอุ้ยมา fail <laughs> fail แท้ๆโอ้ไม่มีดิน โอ้เสียดายเลยถ้าอยากได้ดินผมว่าเราน่าจะต้องเดินทางไปยังเกาะ ข้างๆอีกเกาะหนึ่งครับเออมันจะมีดินอยู่สองที่นะครับ เอาว่าเกาะนี้มีโดรนอีกครับโอเคเราจะได้ชิ้นส่วนโดรนเพื่อไปทำพวก ของใช้ไฟฟ้านะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเออพวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรนั่นแหละนะครับ จอดแล้วก็ลากมันขึ้นฝั่งมาเดี๋ยวเรือหาย จะลากมาลากมา ลากขึ้นเออนั่นแหละครับโอเคเดี๋ยวเราไปเช็ดเอ้ยจอยจอยจอย อาหารนะโอเค เฮ้ยอาหารเยอะว่ะปูเยอะ เฮ้ยเก็บเฮ้ยสี่ตัว นำนำแล้วโอเคเดี๋ยวมาเคลียร์โดรนก่อนไม่งั้น เอารู้สึกว่าโดรนถ้าสมมติเราไม่ทำอะไรรู้สึกว่ามันจะไม่ทำอะไรเรานะเดี๋ยวดูก่อน นะมันเป็นดวงตาสีฟ้าๆเฉยๆนะถ้าเราไม่สะกิดอ่ะก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช่ไหมไอ้เจ้าโดรน ไอ้คงไม่ยิงข้าแบบ ข้าไม่ทำอะไรนะ อ่าใช่ครับถ้าสมมติว่าเราไม่ไปสะกิดเขาหรืออะไรเงี้ย เขาก็ไม่สะกิดเรา <laughs> ใช่ครับเฮ้ยแต่ก้อนหินเยอะแฮะ จะบอกนะเป็นแร่เหล็ก แต่ดูทรงแล้วไม่น่าใช่ครับ เฮ้ยมีดินครับโอเค สิ่งที่เราต้องการเลย โอเคได้มาหกครับเออต้องการอีกสอง เออเกาะนี้มันมีเพิ่มเติมอีกสักอันไหม สักที่หนึ่งอะ ปูไง นี่จับไว้เป็นอาหารครับ เออ ไม่ว่าไม่น่าจะมีไง โอเคเดี๋ยวทำ shelter นอนก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันมืดแล้ว ผมไม่ได้ทำตรงทำทอดมาด้วย ว้าเช้าวันสดใสพร้อมกับแสงอาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวนะมันจุดสีฟ้าไปไหนล่ะ <laughs> เออมันมีจุด โอเคช่างมันแล้วกันฮะตอนนี้เราน่าจะได้เวลา ดื่มน้ำมากินอาหารแล้วล่ะ โอเค มะพร้าวอาหารหลัก <laughs> เออเป็นแบบอาหารโปรดเลยนะครับไปไหนเอ้ยนี่สองที่ครับ จับเฮ้ยผมกลัวหอกหายจริง หอกมันเป็นหอกที่แบบ หอกเทพด้วยไงครับก็เลยแบบเสียดายมันโอเคเดี๋ยวเก็บไว้สักนานก่อน มันเรียกฟาร์มอะไรได้บ้าง เคลียร์ของก่อนดีกว่า มาเดี๋ยวมาดูไอ้ซาก ยานเราดีกว่านะว่ามันมีอะไรในนี้หรือเปล่า เราสามารถขึ้นตรงไหนได้บ้าง ว่าในน้ำน่าจะไม่มีอะไรนะ <laughs> ใช่ผมว่าใช่เลย ถ้าพี่หลามไม่มาเออ เฮ้ยเดี๋ยวเห็นกล่องเห็นกล่อง ออกมาออกมาโอเค ชุบเฮ้ยไม่ใช่สิต้องใช้ขวานนะ เฮ้ย เออได้อาหาร เฮ้ยเดี๋ยว ไฟฟ้านี่ว่ะไฟฟ้ารั่ว <laughs> อย่านะ อยู่ในน้ำด้วยเออ เดี๋ยวผมว่าต้องขึ้นข้างบนน่ะ นี่นะขึ้นตรงเนี้ย ตรงนี้ได้เป็นหินธรรมดา ผมเราคาดหวังไอ้พวกก้อนหินที่มันวาง แถบนี้นึกว่ามันจะเป็นแบบ แร่เหล็ก เฮ้ยมีห้องเครื่องโอเค สายไฟรั่วด้วย มีอะไรแบนเนต อาหารนะครับอาหารถุงเฮ้ยแล้วก็เออไอ้กล่องเนี้ย คือรู้สึกว่ามันต้องใช้ เอ่ออุปกรณ์ที่มันเป็นเหล็กอะนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มีคนอยู่ ใครวะโอ้ได้เป็น robot หรือเปล่านะครับ อาร์ บี ศูนย์สอง ครับ แล้วก็มีหอกด้วยเฮ้ยหอกอะไรอะ เฮ้ยหอกเหล็กหอกเหล็กเฮ้ยว่าน่าจะเฮ้ยมันใช้ทำลายนี่เฮ้ยหอกเหล็กว่า ทำลายนี้ได้เปล่า ไม่ได้ฮะมันต้องมันเป็นขวานเนี่ยเออผมว่าอันนี้อะไรผ้าเฉยเหรอ เอาเก็บไม่ได้ด้วย เฮ้ย โอเคเก็บได้ครับ ผ้ากลอส มียาด้วยโอ้โห นี่มันหุ่นยนต์โอ้หุ่นยนต์รู้สึกว่ามันจะมีพลังงานอยู่หรือเปล่าเอ้ยอันนี้เปิดได้ เดี๋ยวนะห้องนี้มันเปิดไม่ได้ครับแต่มัน รู้สึกว่ามันจะเปิดได้แต่มันเปิดไม่ได้ เฮ้ยอะไรกันครับนี่ <laughs> โอเคแล้วกล่องนี้หนึ่ง โอ้เป็นน้ำครับ Energy Drink โอเคสรุปว่าซากการนี้ยังมีเบาะแสแล้วก็ ตรงนี้คือผมต้องไปทำขวานเพื่อมาทุบฮะ กล่องศูนย์เจ็ด แล้วก็อยู่ที่ เอ่อเกาะที่เราอยู่อีกหนึ่งกล่องนะเพราะว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แบบอลังการหรืออาจจะมีคีย์การ์ด เช้าๆแบบนี้อาหารเช้าเราต้องนี่เลยฮะ ปูสามตัว ปูม้าหรือปูอะไรไม่รู้นะแต่ปูทะเลนั่นเองโอเคก็ตอนนี้เราก็ได้ดินมาครบแล้วนะฮะ เนี่ยมันน่าจะแบบ เฮ้ยเอาเดียว <laughs> เออเดี๋ยวเราต้องทำเตาเผาถ่านก่อนใช่ครับ ถึงทำเตาเผาแร่ได้เออ คือเราต้องจุดถ่านเผามัน ไม่เผาถ่านไปเสีย แล้วก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเตาหนึ่งมันจะได้เออเยอะไหมนะครับกับการเผาถ่านของเรานะครับแล้วก็ เรามีถ่านที่ต้องใช้คือแปดเดี๋ยวต้องใส่ใส่ดินไปก่อนนะครับ เรารู้สึกว่าต้นไม้ที่เราตัดอะรู้สึกมันจะไม่โตด้วยนะครับเออว่ะ <laughs> เป็นอะไรที่แบบเออ อันตรายจริงนะแบบถ้าสมมติว่าไม้หมดก่อนนี่คือมันน่าจะแบบ ไม่มีอะไรให้ใช้อะคือเราต้องไปฟาร์มที่เกาะอื่นนะครับ แต่ว่ามันน่าจะไม่เกิดแต่แถวบ้านไอ้ที่เราสร้างของอะไรเงี้ย ซะมากกว่านะครับ เฮ้ย เออเกือบผมเก็บเกือบเก็บไอ้ปูที่มันไม่สุก <laughs> โอเคย่างต่อ เดี๋ยวไฟอีกอันนี้ยังไม่สุก อันนี้สุกแล้วครับ โอเค เริ่มมาอีก ติดติด นี่ครับ เอาละณตอนนี้ระหว่างรอเดี๋ยวผมทำทอสดีกว่าแล้วก็รู้สึกว่าทอสที่เราทำมันไม่ใช่ทอสถือนะครับก็คือมันเป็นทอสที่ ทอสปักนะครับเออไม่ใช่ทอสถือตอนแรกผมนึกว่ามันถือได้ หรือว่ามันมีสองแบบโอ้โอ้นี่ไงไอ้ทอสที่ถือได้เออ เออใช่ คือมันมีอีกแบบหนึ่งก็คือมันเป็นทอสที่เออเป็นปักอ่ะเออทอสปักนะครับ ว่าแล้วทำไมผมถึงเออนี่นี่ทอสปักครับ เออมันใช้ไอ้เจ้า long stick <laughs> เออโอเค ก็ตกใจหมดว่ามันไม่มีทอสถือมันมี long stick เรามีสาม อ่าทำสักสองพอดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำติดไว้เอ่อตรงหน้าบ้านนี่แหละนะครับ เฮ้ยในในบ้านดีกว่าใช่ นี่แหละสว่างจ้าแล้วก็รู้สึกมันจะสว่างไปถึงข้างนอกหรือเปล่า นี่ไอ้ตรงที่เราทำนี้ด้วยนะครับ เออติดไฟเข้าบ้านก่อนนะครับ แล้วก็ เออ ตรงหน้า shelter ไม่อะฮะเราจะติดแต่แถวนี้เลย นี่ ตรงเตาเผาถ่านครับ <laughs> โอ้แต่ถ่านเผานานพอสมควรนะ เดี๋ยวภาวนาให้มันได้ครบแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเอ่อทอส ไอ้ทอสถือนี่ผมว่าไม่น่าจะต้องได้ทำมั้ง <laughs> คือผมไม่ค่อยได้เล่นเอ่อ เวลากลางคืนอยู่แล้วครับแบบโอ้โหว่ามันมืดเนี่ยแต่อยากลองทำอยู่นะ โอเคเดี๋ยวให้ได้เข็มขัดก่อนเดี๋ยวเราค่อยทำแล้วกันนะเดี๋ยวทำทอดปักไว้ก่อน ใช่เพราะว่าแบบมันสิ้นเปลืองทรัพยากร โอ้แล้วก็มีที่กรองน้ำแบบ ดินเผาด้วยนะครับแต่ไม่อะตอนนี้เรายังไม่ใช้ เดี๋ยวตรงหน้าบ้านหนึ่งที่ครับ เออสว่างจ้าหรือเปล่า <laughs> โอ้ยกล่องน้ำที่มันก็แบบช่างนานซะเหลือเกินกว่าจะได้กินคือตอนนี้คือผมกินมะพร้าว เออยังดีสักกว่านะกว่าที่จะรอน้ำให้มัน ได้อะเออ โคตรนานบอกเลย เอาอุ้ยขวานพัง เฮ้ยขวานพังพอดีเลยครับเราอาจจะต้องได้ทำขวานเหล็ก คือตอนนี้แร่มันมีอยู่ สามก้อนนะแร่ที่เราจะใช้เผา อ่านี่ครับแร่เหล็กสามก้อนแล้วก็ ขวานมันน่าจะไม่ต้องได้ใช้อะไรมากมายหรือเปล่าแบบขวานเหล็กอ่ะ เออใช้ iron axe อันเดียวเองนะครับแล้วก็ใช้หนังด้วย หนัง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 รู้สึกจะมีอยู่ครับ หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคหนังเหลือหนึ่งม้วนเฮ้ยม้วนหนึ่งผมทำอะไรวะ <laughs> เฮ้ยโอเคถ่านได้แล้วครับ พอหรือเปล่า แปดก้อนนะฮะ เฮ้ยได้เจ็ดเอง เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งจำได้ว่าในบ้านเรามี เอาละฮะ เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมเอาแร่มาด้วย นี่ครับเผาไปพร้อมๆกันเลยเราจะได้ทำขวานใหม่สักที ปักเฮ้ย เออที่เราโอ้นี่ต้องใช้ถ่านเผาอย่างเดียวโอเคเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมจะเผาถ่านไปเรื่อยครับ เพื่อแบบเออ เราจะได้ไม่ต้องรอนานไงครับ จุดเลยแล้วก็ แร่นี่ต้อง จุดก่อนหรือเปล่า หรือใส่ก่อนวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อนนะว่าเราใส่ก่อนหรือเปล่าใส่ยังไง ประเด็นอะเดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยว เออเดี๋ยวแร่ผมเผาเผายังไง หรือต้องจุดหรือเปล่า เออหรือว่าต้องใส่บนปล่องนี้เดี๋ยวนะ เออ โอ้ใช่ครับใส่บนข้างบน วางได้เลยหรือเปล่า นี่เป็นการเผาแร่ครั้งแรกหรือไม่ไม่ฮะเผามาหลายรอบแล้วแต่ไม่ใช่ อันนี้เดี๋ยวจุดจุดยังไงอะ อ๋อโอเค ปัก มันสุกให้หรือเปล่าแร่เราเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมันใส่เยอะเกินไปหรือเปล่าเออแบบ เผาทีละก้อนไหม <laughs> เดี๋ยวนะเออนี่มัน ผมว่าน่าจะเผาทีละก้อนว่ะ ว่าถ้าใส่ทีเดียวมันอาจจะเออ เผาแบบรวมกันเลยแล้วแบบเสียแร่เออผมกลัวเสียแร่เดี๋ยว เอา เผาทีละก้อนก่อนเพราะว่าแร่มันหายากนะบอกตรงเลย ยากจัดก็คือผมไปที่เกาะเดิมแล้วนะครับแล้วก็แร่ไม่เกิดด้วยเออสรุปเราต้องไปที่อื่นแน่ๆเลยมันถึงจะมี แล้วก็เกาะที่ผมเคยไปนะครับแถบๆเนี้ย ไม่มีแร่สักที่นะครับแล้วก็ มันมีเกาะฝั่งนู้นอยู่ที่ไกลๆนะครับแต่ว่าเราต้องทำเรือใหม่ไป ใช่ฮะเรือใหม่ผมต้องทำการต่อเรือ แต่ประเด็นคือผมจะต่อเรือยังไงนี่แหละ รู้สึกมันจะมีอุปกรณ์หนึ่งที่ผมยังไม่มี ไอตัวแร่สีดำอ่ะเออมันคือแร่อะไรมันเป็นดินเหรอหรือเป็น หรือเป็นถ่านนะครับ iron เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแร่เหล็กครับ เดี๋ยวนะ <laughs> แร่เหล็กแร่เหล็กที่เผาแล้วใช่ป่ะหรือในนี้มีป่ะ ไม่มีครับน่าจะเป็นแร่เหล็กที่เผาแล้วอ่ะเออผมว่า ในการต่อเรือเหรอ เอาดิโอเคเดี๋ยวเราวางโครงสร้างไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เออเรือไหน มันมีเรือสองสามแบบเลยนะมีท่าเรือด้วย ไอ พี หนึ่ง พี สองคือมันต้องสร้างเริ่มต้นหรือเปล่าหรือแบบ โอ้ก็คือเป็นใบเรือ คือมีโอ้โห สี่ขั้นตอนนะอันนี้เป็นโครงเรือก่อน เออ <laughs> เราจะเป็นนักต่อเรือกันแล้วนะครับโอเคเดี๋ยววางตรงนี้ก็ได้มั้ง ไม่ขวางนะ เราต้องวางใกล้ๆแบบทะเลหน่อยเพราะว่ามันจะได้แบบ เออโอเค ตอนนี้อุ้ยต้องใช้ไม้แพงด้วย เออใช้ตะปูอีก ประเด็นคือผมว่าเราต้องใช้ไอ้เรือลำเล็กเนี่ยไปก่อนครับแล้วก็ค่อยมาต่อนี้ไปเรื่อยๆคือที่มีนี่ตอนนี้ก็คือมีแค่ไม้รองนะครับ ได้เป็นเรือที่เร็วที่สุด <laughs> โอ้โห เอาเลยฮะแร่เหล็กหายากด้วยจะขี่ไปไกลขนาดไหนถึงจะได้เนี่ย โอเคทีนี้เราจะมาลองตีเหล็กกันดูนะครับ นี่จุดแล้วก็เออเดี๋ยวนะ ต้องเอาเหล็กวางหรือเปล่า เฮ้ย อ้าว <laughs> เหล็กหายไปไหนหล่นลงข้างล่างเหรอ โอเค โอ้โหพื้นนี่ไม่รองรับเหล็กเลยนะครับ วาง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 ดิ เฮ้ยทำไมวางไม่ได้อะ คือผมจะตีขวานครับ โอ้ต้องลงนี้ก่อนเหรอ เผาก่อนหรือเปล่า เผาเหล็กแล้วค่อยเอามาตีเหรอ อันนี้แม่แบบแบบอืม เฮ้ยหรือผมต้องทำ ค้อนด้วยหรือเปล่า <laughs> มันมีค้อนให้ทำไหม ไม่น่าจะมี แล้วยังไง โอ้นี่ไงครับ เออต้องมาเผาก่อนแล้วก็ให้มันร้อนอุ้ยเราจับเราจับเหล็กไล่อุ้ย เหล็กเอ้ยร้อนร้อน เอ้ยวางปุ๊บได้ปั๊บปั๊บไป <laughs> โคตรเจ๋งโอเคเดี๋ยวไปเอาหนังก่อน หนังฮะหนังหนึ่งม้วนหรือเปล่า โอเคขวานเทพมาครับ นี่ชวิงชวิง โอเคเหล็กตรงนี้เออได้พอดีไปเผา เฮ้ยอุ้ยแต่ถ่านแป๊บแป๊บหมดอ่ะเออ ต้องรีบตีครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะตีเป็นอะไรตะปูเออตะปูตะปูใช่ใช่ใช่ แล้วก็ถ่านมันบอกเลยว่าถ่านโคตรจะหมดเร็วนะครับในการเผาแร่นี่แบบต้องใช้เยอะ ใส่ลงไป แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเผาได้เยอะไหม นี่ <laughs> คือผมต้องลองเผาอีกทีหนึ่งครับอ่าโอเคเดี๋ยวทำตะปูทำเข็มขัดเราก่อนครับ อ้าวละตะปูจะบอกนะได้หนึ่งดอก เฮ้ยได้สามครับ โอเคเข็มขัดเดี๋ยวนะเข็มขัดมันมันมันยังไงแป๊บนึงเข็มขัดอยู่ไหน เอ้ยใช้หนังสองครับโอเคต้องคราฟใหม่เฮ โอ้ตะปูจัดมาครับ นี่เพิ่มช่องเอ้ยโอ้เพิ่มช่องใส่ เออเพิ่มสล็อตด้วยครับแล้วก็เพิ่มอันนี้เพิ่มป่ะ เออเพิ่มมา อ่ะสองช่องครับ โอเคอย่างน้อยเราก็แบบมีที่ใส่เพิ่มเติมเลยครับหวานใหม่ชวิงชวิงเออมันต้องอย่างนี้สิฮะ เออแล้วก็ถ่านหมดพอดีนะครับเราหมดที่จะตีแล้วแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อนไปครับเดี๋ยวไปเปิดไอ้กล่องที่เรายังเปิดไม่ได้นะบน นี่ยานของเรา ไอ้กล่องสีดำๆนี่แหละ ปัก ถ้าคุณบอกว่าเปิดไม่ได้นี่ผมนี่จะเฟล <laughs> สุดๆเลยนะเพราะว่าแบบ คือยังไงมันเป็นอาวุธที่แบบ ไอ้นี่ที่สุดแล้วครับอะไรวะ อ๋อตีไม่ถูกครับโอเค มันคือมันต้องเปิดให้เป็นที่ที่ไป อ่ะเดี๋ยวนะ ไม่ใช่หรอ ฝั่งนู้นก่อน เออ เปิดตามเฮ้ยมันต้องเปิดตามขั้นตอนหรือนี่ เฮ้ยไม่ใช่ฝั่งนี้โอเค เอา ตรงไหนอีกโอเคตรงนี้ครับ เออแล้วน่าจะเป็นตรงนี้โอ้เป็นสุ่มเสี่ยงเลยครับเอาละมาลุ้นกันว่านี่โอ้ แผงโซลาร์เซลล์ โอ้นึกว่าจะเป็นของแบบเออมันก็เออถือว่าเป็นของเทพแหละนะแต่มัน <laughs> โอ้ผมก็ลุ้นนึกว่าจะเป็นแบบ ของแบบเช่นปืนหรืออะไรแบบนี้นะหรือเป็นแบบ อาวุธเทพๆหรืออาวุธที่แบบไฮเทคไฮเทค <laughs> โอเคตรงนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ครับในกล่องตรงนี้ แล้วก็รู้สึกว่าในกล่องแต่ละกล่องมันจะเป็นรหัสต่างกันด้วยหรือเปล่า เออรหัสเดียวกันศูนย์เจ็ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็กล่องที่เราเจอซากยานตรงเกาะนู้นก็เป็นศูนย์เจ็ดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาไขข้อสงสัยกันดีกว่าว่าไอ้กล่องที่มันอยู่ตรงนี้กับไอ้หุ่น robot อีกหนึ่งตัวนะครับมันคืออะไรในกล่องมันจะเป็นโซลาร์เซลล์ไหมเอาละครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูไอ้หุ่นยนต์นี้ด้วยว่ามันมันพังได้หรือเปล่าแบบเราทุบแล้วมันจะได้ชิ้นส่วนอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังเปิดไม่ได้เหมือนเดิมนะครับก็คือผมลอง มันอาจจะต้องมีคีย์การ์ดหรืออะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวปล่อยก่อนแล้วกันโอเคเดี๋ยวเปิดกล่องนี้ก่อน ตัดซ้ายก่อนนะครับโอเค แล้วก็คือของมันต้องเปิดแบบ ไล่เปิดแบบ ทีละชิ้นส่วนด้วย โอเคนี่เปิดได้ อ่าไม่ได้ครับ โอเคตรงนี้ โอเคครับได้อะไรเอ่ย สายไฟแหละที่รู้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยว โอ้เป็นกล่องครับ เหมือนจะเป็นกล่องเอ่อไฟฟ้าหรืออะไรเนี่ยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันใช้ทำอุปกรณ์ โอเคช่างกันโอเคเดี๋ยวมาทุบไอ้หุ่นนี้ก่อนมันทุบได้ป่ะ ไม่ได้ครับ โอ้โหนึกว่าจะได้ชิ้นส่วนหรืออะไร สรุปว่าไอ้ตัวนี้เรายังก็ยังเปิดไม่ได้นะฮะ โอเคมาลุ้นแค่กล่องนี้เฉยครับ ก็คือสมมุติว่าเราอยากได้พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยเราต้องไปตามหาไอ้ซากเครื่องบินนะครับแล้วก็ไปเปิด ไม่ใช่ซากเครื่องบินซากยาน น่าจะเป็นยานเราแหละนะครับ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่แถบไหนบ้างแต่มันจะมีเกาะฝั่งนู้นอีกนะครับแล้วก็ตรงนู้นอีกเออผมว่า เรือลำเล็กลำนี้แหละที่จะพาเราไปผมว่าเราคงไม่ได้ต่อไอ้ เรือลำใหญ่หรอกเพราะว่า เหล็กโคตรจะหายากเลยนะครับเกาะเล็กนี่แบบแทบจะไม่มีเลยถ้าเอาหินไปเผาเป็นแร่เหล็กได้นี่ผมคือผมจะเอาไปเผาเลยนะแต่นี่มันไม่น่าจะได้อะนะฮะ เอ่อเดี๋ยวเก็บของตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ไปฮะ ไปเคลียร์ไอ้เจ้าโดรนนั่นกันแล้วก็เอาชิ้นส่วนไปครับ นานๆทีมาเจอเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอเคพังครับ ขวานเหล็กแซะ โอเคได้บอร์ดมาอยู่ครับ สายไฟสองเส้นแล้วก็บอร์ดสองเส้น โอเคก็สำหรับ Under a New Sun ใน part นี้เดี๋ยวผมขออยู่ที่เพียงตรงนี้กันเลยแล้วกันนะครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงยัง ท้ายคลิปครับเราเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ